How are you? สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาเจอกันอีกหนึ่งวันเนาะวันนี้หนิงก็จะไป ช้อปปิ้งร้านลาวนะคะไปซื้อ อาหารของหนิงเพราะว่าอาหารไทยของหนิงหมดเนาะวันนี้ก็หนิงก็จะไป ซื้อคอยดูว่าหนิงจะได้อะไรมามั่งเนาะเดี๋ยวหนิงจะไปถึงแล้วหนิงจะโชว์ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าที่ร้านเขามีอะไรบ้างนะคะ ร้านลาวก็จะมีของทุกอย่างเหมือนร้านไทยเนาะ ร้านขายอาหารไทยเพราะว่าคนลาวเขาก็กินอาหารเหมือนคนไทยนะคะเขาจะมีทุกอย่าง อาหารไทยที่ร้านนั้นเนาะเดี๋ยวหนิงจะพาเพื่อนๆดูหนิงก็จะเตรียมเสื้อ กันหนาว แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวค่ะเพื่อนๆหนิงก็จะเตรียมเสื้อบางๆไปเนาะก็เตรียมเวลาลงรถมันก็จะหนาวหรือไม่หนาวหนิงก็ไม่แน่ใจแต่ต้องเตรียมไปก่อน เดี๋ยวถึงที่ร้านแล้วหนิงจะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีอะไรบ้างแล้วหนิงจะได้อะไรบ้างวันนี้เนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็เตรียม ขึ้นรถนะคะเพื่อนๆเตรียมไปกัน สามีปิดประตู Thank you darling. ตอนนี้เราจะมาแวะ ที่ร้านนี้ก่อนนะคะราคาเพียง$1นะคะเพื่อน หนิงชอบมากมาที่นี่ Thank you ที่รัก ถึงแล้วเนาะ หนิงจะเอาตะกร้า ก็จะไม่ซื้ออะไรมากที่นี่เนาะก็เป็นพวกกาแฟ นี่ค่ะเพื่อนทุกอย่างที่นี่นะคะ$1มีทุกอย่าง มีทุกอย่างห้างใหญ่เหมือนห้างอื่นนะคะแต่ราคาถูกก็ของคุณภาพดีนะคะแต่เขามาขายเพียง$1เนาะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตอนนี้ขึ้นแล้ว$1.25นะคะ ทุกอย่าง$1.25ของเยอะมาก Have darling have no have no Why no have coffee Why หนิงจะชอบมาซื้อกาแฟที่นี่เพราะว่ามันมียี่ห้อเหมือนบ้านเราของเนสกาแฟนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้มีไหม Yes อ๋อสงสัยจะมีแฟนเรียกไปทางนู้นอ๋อเขาเปลี่ยนที่วาง <laughs> โอเค เนสกาแฟ Coffee นะคะอันนี้ก็จะเป็น ไก่ทูน่าอันนี้ก็จะเป็นพวกปลาทูน่า ต่างๆ หนิงว่าถูกของที่นี่เนาะเดี๋ยวหนิงซื้อเสร็จจากที่นี่หนิงก็จะไปทานอาหารก่อนเนาะแล้วก็จะไปร้านลาว ลาวมาร์เก็ตนะคะ ของเขาเยอะมาก ทุกอย่าง$1.25นะคะก็ประมาณ30กว่าบาทนิดๆถ้วยชามทุกอย่างเหมือนทุกอย่าง20บ้านเรานะคะเพื่อนๆเหมือนทุกอย่าง20ที่เมืองไทยเนาะ แก้วสวยอะ่ะ แล้วก็จะมีของใช้ในครัวก็มีครบนะคะมีครบทุกอย่าง เพื่อนๆดูเนาะ นะคะนี่ของใช้ในครัว มีทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นพวกพลาสติกใส่ของเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้ร้าน $1.25 นะคะ ทุกอย่าง วันนี้หนิงพามาดูเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านลาวกัน ซื้อที่นี่นะคะ จะได้ของเยอะมาก แต่ หมดเงินน้อย <laughs> แต่ถ้าไปช็อปของที่ร้านลาวนะคะ หิ้วนิดเดียวหมดไปก็ประมาณ 2,000 3,000 นะคะ ของมันอาจจะแตกต่างกันเนาะ ของเข้ามาสั่งเข้ามาจากบ้านเรามันก็จะแพงนิดนึง โอเคค่ะ จะพาเพื่อนไปดูเนาะ
Ever changing as it flows, and the dreamer's just a vessel that must follow where it goes, trying to learn from what's behind you, and never knowing what's in store makes each day a constant battle just to stay between the shore.
Today beautiful days. โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงลาวมาร์เก็ตแล้วเนาะ เดี๋ยวหนิงจะพาเข้าไปดูข้างใน นะคะเพื่อนๆลาวมาร์เก็ตนี่ค่ะ มาอีกแล้ว เอารถไป พี่ผู้หญิงไปไหนคะ อ๋อ อยู่ข้างหลัง นี่ค่ะ นี่ร้านลาวมาร์เก็ตเนาะ นี่จะไปดูผักก่อน อุ้ยพริกแดง สวยมากเลยวันนี้ อันนี้ฟักแม้ว แสดงว่าผักใหม่ยังไม่มา เห็ด สวัสดีค่ะ สบายดี สวัสดีพี่ อ๋อพี่วันนี้หนูอยากได้ไอ้เนี่ย
ไส้ทำไส้กรอก
ไส้ทำไส้กรอก วันนี้ซื้อ แบบไหนมันใช้ดีพี่ อ๋อเอาแบบนี้น้อยๆนี่ก็ได้$5เนี่ยจ้ะ
อันนี้พอดีทำกินเลย
จ้ะ
Thank you ค่ะ
เราต้องแช่น้ำก่อนไหมก่อนเราจะยัด
ล้างน้ำอุ่นล้างน้ำสะอาดน้ำเย็นก็ได้ล้างเกลือออกแล้วก็ใส่เลย
ล้างน้ำ โอเค วันนี้ได้ไส้เทียมไปทำไส้กรอกเนาะ นี่เป็นผัก วันนี้ผักใหม่ยังไม่เข้ามามั้งคะพี่
ยังค่ะ
เข้าวันไหนนะ
ตอนวันพฤหัสเป็นจะเจอ
อ๋อ วันพฤหัสเนาะ
มีของเยอะ
วันนี้เห็ดอะไรอะพี่
เห็ดนางฟ้า
อ๋อ เออเอาเห็ดนางฟ้าวันนี้เอาเห็ดนางฟ้า ดอกตูมดีจังเลย เห็ดนางฟ้าไปสักแพ็คหนึ่งเนาะ เห็ดนางฟ้า อันนี้ใบเตย ใบเตย จะเป็นคะน้า กะหล่ำ อันนี้จะเป็นของสด ไอ้ของสดแช่แข็ง มีปลาช่อนปลาเกลือนะคะปลาช่อนปลาเกลือตัวใหญ่ ปลานิล มีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆปลา ก็จะลูกชิ้น อันนี้จะเป็นปลาสลิดสตอ ปลาอะไรนะที่ปลาอินทรี นี่ก็จะเป็นลูกชิ้น จะเป็นปลาเห็ด ปลาเห็ดบ้านเราอะปลาเห็ด กระชาย มีส้มตำด้วยส้มตำ จะเป็นขนมเลไทยๆเราเนาะ ไปเดี๋ยวพาช็อป นี่ก็จะเป็นขนมไทยๆ ไทยๆเราเชียงไฮ้ นี่ก็จะเป็นโซนข้าวสารข้าวเหนียว มีทุกอย่างนะคะ มาอยู่ต่างประเทศไม่ต้องกลัวอด <laughs> ขอให้มีเงินซื้อ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้กระป๋อง หน่อไม้แบบสำเร็จแบบจะซุปจะอะไรอย่างนี้เขาก็ทำมาให้สำเร็จหมดเลยเนาะ นี่ก็คือใบยะนาง สำหรับแกงหน่อไม้ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็มี นะคะ 6ดอลลาร์99นะคะ ก็จะ7ดอล เสียภาษีด้วยก็จะ7ดอลอันนี้ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ดอง90ดอลลาร์นะคะ นี่ก็จะเป็นขี้เหล็ก ขี้เหล็กเนาะ ขี้เหล็กก็จะ3ดอลลาร์ 3.99 ก็จะเป็น4ดอลลาร์ นี่ก็เป็นหน่อไม้กระป๋อง ชูรส อายิโนะโมโตะ รสดี 3ดอลลาร์ก็3-4ดอลลาร์ ช้อนสแตนเลส นี่ก็จะเป็นพวกพริกป่นข้าวคั่วเนาะ นี่ก็จะเป็นไข่เค็ม ปลากระป๋อง นี่ก็เป็นพริกแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน พริก แกงมัสมั่น พริกแกงเผ็ด มีทุกพริกแกงนะคะ แล้วก็ นี่พริกแกงอะไรนี่ พริกแกงเผ็ด พริกแกงกะทิ อยากได้พริกแกงทำน้ำยาขนมจีน อ๋อ นี่ไง พริกแกงน้ำยาขนมจีน 5-6 ดอลลาร์ แต่ที่จริงเราตำเองก็ได้เนาะ ถ้ามีกระชาย กระชายหนิงมี นี่ก็จะเป็นโซนน้ำปลา น้ำปลาปลาหมึก น้ำปลา แต่หนิงกินทิพรสเนาะ ทิพรสก็มี แต่วันนี้รู้สึกไม่เห็นทิพรส เห็นแต่ปลาหมึก ซอส อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำปลาร้านะคะ มีปลาร้าไหม ปลาร้าพิมพิพาย หม่ำ ปลาร้าสุนารี ก็มีนะคะ จะเป็นพวกรสดี พวกหมู มีทุกอย่างนะคะ ผงพะโล้ ผงสเต็ก ผงทำหมักหมูสเต็ก น้ำจิ้มหมูสเต็ก มีทุกอย่างเนาะ กะปิ ก็จะเป็น พวกเส้น เนาะพวกเส้น มีเส้นก๋วยเตี๋ยวแห้ง แต่เส้นสดก็มีนะคะแต่ต้องไป เอสมาอะไรพวกนี้จะมีเส้นสดก๋วยเตี๋ยวอันนี้จะเป็นเส้นแห้งเนาะ จะเป็นเส้นแห้งเส้นขนมจีนแห้ง มาม่าไวๆ พวกแป้งทำขนมหนิงจะเอาแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวหมด แป้งข้าวเหนียวตาสามเสียนบ้านเรานี่ หนิงทำขนมบ่อย สักครู่ มีทั้งสีขาวสีเขียว มีหมดนะคะ <laughs> มะขามเปียก นี่ก็จะเป็นมะขามเปียก นี่ก็เป็นพวก น้ำแบบ ผสมอาหารกลิ่นนมแมวกลิ่นวานิลากลิ่นอะไรต่างๆมีหมดนะคะ จะเป็นหอมกระเทียมขิง กระเทียม อ๋อเอากระเทียมไปทำ ไส้กรอก ปูน ปูนกินหมากปู กระติบข้าวเหนียว หม้อนึ่ง มีทุกอย่างนะคะหวด เนี่ยค่ะไทยไหมคะ <laughs> อยู่ต่างประเทศแต่เหมือนอยู่เมืองไทยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆมีหม้อจะเอาไซส์ไหน มีทุกไซส์นะคะถ้วยชาม อ๋อหนิงมาซื้อซึ้งที่นี่แหละซื้อซึ้งซื้อ ของในครัวเนาะ หม้อกระติบลูกใหญ่มี หม้อตาหัวม้าลายธูป เทียนมีหมดนะคะ ไม้กวาด พริก เสื่อปูนอน เนี่ยค่ะเพื่อนของ ลาวมาร์เก็ตเนาะก็จะมีทุกอย่าง มีทุกอย่างจริงๆนะ <laughs> ทุกอย่างเหมือนร้านที่ตลาดบ้านเราเนาะ เหมือนตลาดเมืองไทยบ้านเรา คืออยากกินอาหารไทยก็มาที่นี่นะคะ มีครบ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าหนิงจะได้อะไรไปมั่งเนาะตอนนี้หนิงก็ขอ ช็อปก่อน ตอนนี้ก็ช็อปเสร็จแล้วเนาะกำลังคิดตังค์ <laughs> สามีกำลังยืน คิดตังค์ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หนิงก็กลับมาถึงบ้านแล้วเนาะหนิงก็จะให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้หนิงได้อะไรมาบ้างเนาะ ก่อนอื่นหนิงก็ได้ coffee นะคะ กาแฟ แล้วก็ประเภท ผักหนิงได้หน่อไม้เนาะ หน่อไม้ก็4ดอลลาร์กระป๋องนี้4ดอลลาร์นะคะ ก็100กว่าบาท อันนี้ก็หน่อไม้กระป๋องเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่หน่อ อันนี้หนิงเอาหน่อยาวมากระป๋องหนึ่งนะคะ อันนี้3ดอลลาร์ อันนี้4ดอลลาร์ เอาแบบหน่อยาวกับหน่ออ้วนมาเนาะ แล้วก็ วันนี้หนิงได้ไอ้นี่มาด้วยไส้กรอก ยัดไส้กรอกไส้ที่ทำไส้กรอกเนาะ อันนี้6ดอลลาร์นะคะ6ดอลลาร์ ดอลลาร์หนึ่งก็33เนาะตอนเนี้ยเพื่อนๆคูณดูมันก็ประมาณ100กว่าบาท นะคะ แล้วก็หนิงได้หน่อไม้ดองมา ไม้ดองแบบนี้ยี่ห้อเนี้ยเขาบอกว่าอร่อยนะคะ เพื่อนเพื่อนที่เขาไปช็อปด้วยกันไปพร้อมกันวันนี้คนลาว เขาบอกว่ายี่ห้อนี้อร่อยนะหนูเป็นกระป๋องไม่อร่อย อันนี้อร่อยกว่าหนิงก็เลยลองเนาะ อันนี้ 2.59 ดอลลาร์ ก็3ดอลลาร์แหละก็ตีไปน่าจะประมาณถุงละ100นิดๆนะคะ ซื้อมา2ถุง แล้วหนิงก็ได้พริกหยวกมา พริกหยวกก็1ดอลลาร์1ดอลลาร์.69นะคะ ก็สีประมาณ30กว่าบาท แล้วก็ได้ผัก ใบบัวบก อันนี้ก็1ดอลลาร์89ก็เป็น2ดอลลาร์เนาะก็ประมาณ60กว่าบาท แบบนี้ แล้วก็ หนิงก็ได้กวางตุ้ง ผักกวางตุ้งมาถุงนึงเนาะก็เอามาไว้ทำน้ำพริกต้มหรือแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็ประมาณ2ดอลลาร์ก็ประมาณ60กว่าบาท แล้วก็หนิงก็ได้พริกสดมา พริกสดก็ 2.59 ดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ 70 บาท ถุงนี้นะคะ 70 บาท แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูด 2.99 ดอลลาร์เนาะ ก็ตีไป 3 ดอลลาร์ เพราะเสียภาษีด้วยอะไรเขาจะตีขึ้นนะคะ ตัดขึ้น 3 ดอลลาร์ก็ 100 กว่าบาทนะคะ มะกรูด 100 กว่าบาท <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราขายได้ขนาดนี้รวยนะคะ แล้วก็ได้เห็ดเนาะ เห็ดก็ 2.99 ดอลลาร์นะคะ ก็ 3 ดอลลาร์ นี่ก็ 100 กว่าบาทเหมือนกันเนาะ เห็ดนางฟ้า ก็ได้ถั่วดำมา อันนี้ 2 ดอลลาร์นะคะ 2 ดอลลาร์ก็ 60 กว่าบาท 60 กว่าบาท แล้วก็ได้แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวก็ 2 ดอลลาร์เหมือนกันเนาะ นี่ก็ 60 กว่าบาทเหมือนกัน แล้วนี่ก็ได้ปลาทู ปลาทูนะคะ สองตัว สองตัวก็ 7.99 ดอลลาร์ ก็ 8 ดอลลาร์นะคะ 8 ดอลลาร์คูณ 33 นะคะ เพื่อนๆ น่าจะเกือบ 300 นะคะ สองตัวเนาะ เกือบ 300 แล้วก็กระเทียม กระเทียมก็น่าจะ 2 ดอลลาร์นะคะ หนิงเอามาไว้ทำตำใส่ไส้กรอก แล้วก็เส้นหมี่ หมี่เหลืองแห้งเนาะ หนิงไปช็อปวันนี้ แล้วก็ปลาร้าไม้นะคะ ปลาร้าไม้ หนิงชอบตรงที่ว่ามีน้ำปลาร้าของไม้หรือของแบรนด์ไทยต่างๆ เนาะ คือหนิงไม่อดตายแล้ว หนิงชอบมากนะคะ ปลาร้าไม้ ราคา 6 ดอลลาร์จุด 99 ก็เป็น 7 เนาะ ก็ขวดเนี้ย 200 กว่าบาทเนาะ บ้านเราถ้าหนิงจำไม่ผิดมันขวดละ 35 เนาะ มาที่นี่ 200 กว่าบาทนะคะเพื่อนๆ ใส่อะไรก็ต้องประหยัด ใส่ฟุ่มเฟือยเหมือนบ้านเราไม่ได้เนาะ เพราะมันแพงค่ะ ไปรอบนี้หนิงก็ได้มาแค่นี้นะคะเพื่อนๆ หมดนี่หนิงก็ไม่มากเท่าไหร่เนาะ ของแค่เนี้ย ถ้าตีเป็นเงินไทยเราก็ 2,000 กว่าบาทนะคะ ที่หนิงไปช็อปวันนี้ วันนี้หนิงก็ไปมาสองที่เนาะ ไปร้าน 1 ดอลลาร์ที่หนึ่ง แล้วก็ลาวมาร์เก็ตเนาะ ที่หนิงไปช็อปมาค่ะ คลิปนี้หนิงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงทำคลิปต่อไปนะคะ หนิงก็ลาเพื่อนๆ ไปแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆ หนิงจะมาถ่ายเพื่อนดูใหม่นะคะ ก่อนอื่นหนิงก็ฝากเนื้อฝากตัวเนาะ เพราะหนิงเพิ่งทำคลิปใหม่แบบดีมั่งไม่ดีมั่งก็ขอให้เพื่อนๆ ให้อภัยเนาะ ก็ทนๆ ดูกันไปนะคะ เพราะหนิงเพิ่งเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ หวังว่าเพื่อนคงจะเข้าใจเนาะ งั้นหนิงก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย